สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของไค ฮาแวร์ตซ์มาฝากกันครับ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ จาดอน ซานโช่ หรืออัลฟอนโซ่ เดวี่ส์ คือกลุ่มดาวรุ่งของศึกบุนเดสลีกาที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเกินวัย แต่อย่างไรก็ตามยังมีนักเตะอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มเจิดจรัสไม่ได้ด้อยไปกว่าดาวเตะที่กล่าวมาข้างต้น เขาคนนั้นคือไค ฮาแวร์ตซ์ โคตรดาวรุ่งพุ่งแรงของทีมห้างขายยาไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น เขาเกิดมาเพื่อทำลายสถิติมากมาย แถมปัจจุบันยังเนื้อหอม เป็นที่ต้องการของทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป และเขาจะมีฝีเท้าที่เก่งกาจมากแค่ไหน วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเขากันครับ ไค ฮาแวร์ตซ์เกิดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปี 1999 ที่เมืองอาเคนประเทศเยอรมัน ฮาแวร์ตซ์ที่กำเนิดในครอบครัวชนชั้นกลางที่ค่อนข้างมีฐานะ มีคุณพ่อเป็นตำรวจ ขณะที่คุณแม่เป็นทนายความ เขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทีมอเลมาเนียมาเรดอฟในวัยเพียง 4 ขวบ จากการผลักดันของผู้เป็นพ่อ จากนั้นได้ย้ายมาเล่นให้กับทีมเยาวชนของอเลมาเนียอาเคนทีมดังในบ้านเกิดในปี 2009 ก่อนที่ในปี 2010 ฮาแวร์ตซ์จะได้ทำตามความฝันโดยการก้าวเข้ามาเป็นนักเตะเยาวชนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังของศึกบุนเดสลีกา เจ้าตัวถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ถูกยกย่องว่าเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าเหนือกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน ฮาแวร์ตซ์มีผลงานที่โดดเด่นกับทีมเยาวชนของทีมห้างขายยา จนถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุด U16 โดยวัยเพียง 15 ปี และจากผลงาน 18 ประตูในฤดูกาลเดียวทำให้เขาได้รับรางวัลฟริตซ์ วอเตอร์ซึ่งมอบให้กับดาวรุ่งที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมในปี 2016 ก่อนที่อีกหนึ่งปีต่อมา เจ้าตัวจะถูกดันขึ้นไปเล่นกับทีมชุดใหญ่ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทันที ด้วยพรสวรรค์และรูปร่างที่แข็งแกร่งทำให้เลเวอร์คูเซ่นส่งเจ้าตัวลงประเดิมสนามบนลีกสูงสุดในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 โดยเจ้าตัวได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในนัดที่พบกับเวเดอร์เบรเมนพร้อมทำลายสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของทีมห้างขายยาโดยวัย 17 ปีกับ 126 วัน และในซีซั่นเดียวกันนั้น เจ้าตัวจะสร้างสถิติใหม่โดยการเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับสโมสรได้ โดยในฤดูกาลแรกเจ้าตัวมีโอกาสลงสนามไปถึง 24 นัดทำไปได้ 4 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก แถมยังได้ประสบการณ์อันล้ำค่าโดยการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วย ขณะที่ซีซั่นต่อมาผลงานของเขายังคงร้อนแรงต่อเนื่อง และฮาแวร์ตซ์ก็ได้สร้างสถิติใหม่อีกครั้ง โดยการเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาที่ลงเล่นในลีกสูงสุดครบ 50 นัด โดยวัย 18 ปีกับ 307 วัน โดยได้ทำลายสถิติเดิมของติโมแวร์เนอร์ และจบฤดูกาลดังกล่าว โดยการลงเล่น 35 นัดทำไปได้ 4 ประตู นอกจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นในสนามแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่เขาทำได้ดีไม่แพ้กัน คือการเรียน เขาทุ่มเทให้กับการเรียนพอๆกับเรื่องฟุตบอล โดยเจ้าตัวเคยพลาดลงสนามให้กับเลเวอร์คูเซ่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่พบกับแอตเลติโกมาดริด เพราะติดสอบระดับ A Level และเลเวอร์คูเซ่นก็อนุญาตให้เจ้าตัวหยุดได้เป็นเวลา 3 วัน ฤดูกาล 2018-2019 เป็นฤดูกาลที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด เมื่อเขาทำไปได้ทั้งสิ้น 17 ประตู ในศึกบุนเดสลีกา กลายเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงในตำแหน่งดาวรุ่งยอดเยี่ยม และนักเตะยอดเยี่ยม ทั้งๆที่อายุเพียง 19 ปีเท่านั้น ก่อนที่เจ้าตัวจะจบฤดูกาลดังกล่าว โดยการเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุด ในประวัติศาสตร์ที่ยิงได้ถึง 30 ประตูในบุนเดสลีกา ในช่วงเดือนธันวาคมของปี 2019 ปัจจุบัน ฮาแวร์ตซ์ในวัย 20 ปี ลงเล่นในบุนเดสลีกาไปแล้วกว่า 4 ฤดูกาล และด้วยฟอร์มที่โดดเด่นขนาดนี้ มันก็ทำให้ชื่อของเขาโด่งดังไปทั่วยุโรป และตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล เชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมถึงบาเยิร์นมิวนิก ฮาแวร์ตซ์ถือเป็นแข้งที่มีความสามารถรอบตัว เขาสามารถเล่นบอลได้ดีทั้งสองเท้า แถมยังจ่ายบอลได้แม่นยำในแบบฉบับของมิดฟิลด์ และยิงคมในสไตล์กองหน้า ทำให้เขาสามารถเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรุก ปีก และกองหน้าได้ในคนเดียวกัน นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีผลงานที่สม่ำเสมอ อย่างเช่นในฤดูกาลล่าสุด ที่เจ้าตัวซัดไป 8 ประตูจาก 10 นัดในช่วงโค้งสุดท้าย และยิงติดต่อกันได้ 4 นัด ก่อนปิดฤดูกาลอีกด้วย จึงไม่แปลกใจที่หลายทีมทั่วยุโรปต่างให้ความสนใจในตัวดาวรุ่งคนนี้ ขณะที่ในทีมชาติเยอรมัน ฮาแวร์ตซ์ติดทีมชาติมาตั้งแต่ชุด U16 เป็นกำลังสำคัญในการพาทัพอินทรีเหล็ก ชุด U17 ลงแข่งขันในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ก่อนที่จะติดชุด U19 ในปี 2017 และก้าวขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ในปี 2018 ด้วยวัย 19 ปี และโดยการที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง มีลีลาการเล่นที่นุ่มนวลเหนือชั้น รวมถึงความฉลาดในการเล่น นั่นจึงทำให้เขาจะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ของโลกได้อย่างแน่นอน และไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นดีลอายุน้อยร้อยล้านในเร็วๆนี้ก็เป็นได้